รายงานผลการปฏิบัติกิจกรรมโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการสืบเสาะอิสระ เรื่อง พืชแฟนซีมีสีแดง โรงเรียนบ้านไก่คำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ
จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับพืชที่ให้สีแดง สอง นักเรียนเรียนรู้ประโยชน์ของพืชที่ให้สีแดง สาม นักเรียนเปรียบเทียบความเข้มสีของพืชที่ให้สีแดง เมื่อนำมาทำขนมวุ้น
ที่มาและความสำคัญ เมื่อรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน เมนูอาหารวันนี้คือ ข้าวผัดหมูฮอทดอกน้ำซุปแตงกวา ผลไม้คือ แตงโม และน้ำกระเจี๊ยบ เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร นักเรียนมีคำถามเพราะสงสัยว่า ทำไมแตงโมจึงมีสีแดง น้ำกระเจี๊ยบก็มีสีแดง แล้วพืชที่ให้สีแดงมีพืชอะไรอีกบ้าง พืชสีแดงมีมีประโยชน์อย่างไร น้ำสีแดงของพืชนั้นมาทำขนมได้หรือไม่ พืชแต่ละชนิดให้ความเข้มสีเท่ากันหรือไม่ จึงเกิดเป็นกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่อง พืชแฟนซีมีสีแดง
วิธีการสืบเสาะ ถ้านำพืชสีแดงไปทำขนมวุ้น ขนมที่ได้จะมีสีแดง สีเข้ม หรือสีอ่อนต่างกันหรือไม่
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กระทะไฟฟ้า สอง บีกเกอร์ สาม ช้อนตวง สี่ ถ้วยตวง ห้า น้ำเปล่า หก ผงวุ้น เจ็ด น้ำตาลทรายขาว แปด ช้อน เก้า พืชสีแดงทั้งห้าชนิด คือ แตงโม กระเจี๊ยบ ลูกหม่อน สตรอเบอรี่ และบีทรูทสิบ แถบเปรียบเทียบความเข้มสี ขั้นตอนการทำกิจกรรม ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือเรื่องใกล้ตัว คำถามที่ต้องการสืบเสาะ
ครูครับทำไมแตงโมมันเป็นสีแดงครับ
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบกันนะคะว่าทำไมแตงโมมีสีแดง
ครูครับทำไมน้ำกระเจี๊ยบมันเป็นสีแดงครับ
อ่าทำไมน้ำกระเจี๊ยบก็เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาข้อมูลกันต่อเนาะเดี๋ยวไปสืบค้นต่อนะคะ อะไรนะคะ
พืชอะไรมีสีแดงอีกไหมคะ
อ๋อ มีพืชอะไรสีแดงอีกไหมคะ เดี๋ยวเราไปสืบค้นกันนะคะ
ค่ะ คุณครูคะพืชสีแดงมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปสืบค้นนะคะ ว่าพืชสีแดงให้ประโยชน์อะไรนะคะ
ได้ไหมคะ
พืชสีแดงเอาไปทำขนมได้ไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าขนมอะไรสีแดงบ้างเนาะลูกเนาะ
ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนสืบค้นข้อมูล โดยการถามจากผู้รู้ สืบค้นจากสื่อออนไลน์ สอบถามข้อมูลจากผู้ปกครอง ศึกษาใบความรู้เพิ่มเติม และตั้งข้อสันนิษฐานว่า พืชต่างชนิดกันเมื่อนำมาเป็นส่วนผสมของขนมวุ้น จะให้ความเข้มของสีแดงแตกต่างกัน ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนร่วมกันออกแบบและปฏิบัติกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ในการทำขนมให้ครบ และพืชสีแดงทั้งห้าชนิด สอง บดให้เนื้อพืชเป็นชิ้นเล็กๆเกือบละเอียด บีกเกอร์ละชนิดรวมห้าบีกเกอร์ ตั้งตามชื่อพืช สาม ตวงเนื้อพืชสีแดงแต่ละชนิดให้ได้เท่ากัน คือขนาดช้อนตวงสีส้ม เมื่อเทใส่บีกเกอร์มีปริมาณเท่ากันคือ บีกเกอร์ละ ห้าสิบ มิลลิลิตร สี่ ผสมผงวุ้นหนึ่งซองกับน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ต้มจนผงวุ้นละลาย เติมน้ำตาลทรายขาว ห้าร้อย กรัม ห้า เทน้ำต้มผงวุ้นลงในบีกเกอร์ทั้งห้าบีกเกอร์ จนได้ปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตร คนให้เท่ากัน แล้วทิ้งให้เย็น หก ใช้แถบวัดความเข้มสี วัดความเข้มสีของขนมวุ้นจากพืชแต่ละชนิด เจ็ด บันทึกข้อมูลผลการเปรียบเทียบสีของขนมวุ้น และประโยชน์ของพืชแต่ละชนิดในใบบันทึกกิจกรรม แปด สรุปและอภิปรายผล เก้า ร่วมกันนำเสนอผลงาน ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยายพืชแต่ละชนิดให้ความเข้มสีแดงแตกต่างกัน เมื่อทำขนมวุ้นแล้วสีของขนมวุ้นก็มีความเข้มและจางแตกต่างกัน ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล นักเรียนบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกกิจกรรมที่กำหนดให้ ขั้นที่หก อภิปรายผล พืชแต่ละชนิดให้ความเข้มสีแดงแตกต่างกัน เมื่อทำขนมวุ้นแล้วสีของขนมวุ้นก็มีความเข้มและจางแตกต่างกัน พืชที่นำมาผสมทำขนมวุ้นแล้วให้สีเข้มไปหาสีจาง สามารถเรียงลำดับได้ดังนี้ หนึ่ง บีทรูท สอง กระเจี๊ยบ สาม ลูกหม่อน สี่ สตรอเบอรี่ และ ห้า แตงโม สังเกตได้ว่าบีทรูทให้สีแดงเข้มที่สุด และแตงโมให้สีแดงจางที่สุด ลักษณะและประโยชน์ของพืชสีแดงต่างชนิดกันจะให้ความเข้มสีแตกต่างกัน ตลอดจนมีสรรพคุณและคุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกัน เราควรรับประทานผักและผลไม้ที่หลากหลาย เพราะจะได้รับประโยชน์และสารอาหารที่มีคุณค่าแตกต่างกันไป ผลการจัดกิจกรรม จากการทำกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนมีทักษะ ดังนี้ ทักษะการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับพืชสีแดง ประโยชน์และลักษณะที่สำคัญของพืชที่นักเรียนสนใจศึกษาได้ สอง เปรียบเทียบและบอกได้ว่าพืชสีแดงชนิดใด เมื่อนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำขนมวุ้นแล้วให้สีแดงเข้มกว่า ทักษะทางสังคม หนึ่ง รับฟังบุคคลอื่นและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สอง สร้างและปฏิบัติตามกฎ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หนึ่ง กำหนดและทบทวนสมมติฐาน สอง วางแผนและดำเนินการทดลอง สาม สังเกต อธิบาย และวิเคราะห์ปรากฏการณ์ สี่ รายงานผลการทดลอง ทักษะส่วนบุคคล หนึ่ง วางแผนและดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ สอง เรียนรู้การทำงานให้สำเร็จ ด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้มาจากการปฏิบัติด้วยตนเอง โรงเรียนบ้านไก่คำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ